คือพอเห็นแล้วเราก็เริ่มมีความหวังนะตอนเอ๊ะมันเหมือนทรงจะกลับตัวเราก็เริ่มมีความหวังนะบางคนก็เริ่มแบบโหลดข้าวโหลดของกันโอ้โห
<laughs>
นะเจอ AOT กับ Delta เมื่อวานนี่ ยับเลยจริงๆเรียกว่าเปิดแก็ปลงเลยเปิดแก็ปลงความหวังสิ้นสุดเลยนะความหวังในการกลับตัวนะฮะตอนนี้ก็ต้องลุ้นกลับมาว่าจะมีสัญญาณที่คล้ายๆจะกลับตัวอีกหรือเปล่านะวันนี้คุณจอยกับคุณแนนเลยเอาเรื่องของการกลับตัวมาคุยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่ เพราะว่าถ้าเราดูจากเซตอย่างเดียวนะ
อืม
อย่างที่พี่ป๊อบบอกอะเราห่อเหี่ยวนะ พอมันมี new low เพราะถ้าเราดูสัญญาณทางเทคนิคนะคะคุณผู้ชม
อืม
ถ้ามันมี new low ปุ๊บเราก็จะแบบอย่าง เหยียบเบรกไว้อีก
อืม
ใช่
เหยียบเบรกไปเรื่อยๆเนาะแต่พอไปดูหุ้นการบ้านรายตัวพี่ป๊อป
ค่ะ
เอาจริงนะ
เออ
แอบเห็นสวยเหมือนกันนะ
ใช่แอบมีจังหวะเหมือนกันนะ
ถูก ถูกคืออย่างพี่โพสต์ไว้ที่หน้าเพจโค้ชพี่ป๊อปอะนะครับว่าตลาดลงยังไงอะเราก็ต้องทำการบ้านไม่ใช่รอตลาดขึ้นก่อนค่อยมาทำการบ้าน
อืม อืม
ตลาดขึ้น SET ขึ้นเนี่ยแปลว่าหลายๆตัวเขาขึ้นไปแล้วมันมีคนเก็บของขึ้นไปแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราทำการบ้านและเราเห็นก่อนนะครับเราก็คว้าโอกาสนั้นก่อนดังนั้นต้องขยันทำการบ้านครับอย่าเรียกว่าอย่าขี้เกียจอะตลาดลงโอ้ตลาดลงห่อเหี่ยวไม่ทำงานบ้านไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวเราคุณไปคึกคืนอีกทีตอนตลาดขึ้นไปไกลคนอื่นเขาคว้ากำไรเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
อืม ค่ะ โอเคค่ะอ่ะ
อืม
มาดูกันค่ะว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นช่วงเก็บของก็ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวดูว่าวิธีการจริงๆแล้วต้องทำยังไงบ้างถ้าเราจะจับตาดูหุ้นที่แบบแรงขายมันเริ่มหมดอย่างเงี้ยโค้ชพี่ป๊อปต้องดูยังไงบ้างอะ
อ่ะได้พาไปดูสไลด์ก่อนเนาะโอเคเห็นหน้าจอพี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมเข้ามาดูรายการของเรานี่เหมือนได้เข้าห้องเรียนด้วยนะ
โอเคครับวันนี้เราก็คงจะคุยเรื่องของ การกลับตัว
แล้วอยากให้ short note ตามไปด้วยเลยนะคะ
<laughs>
เชิญค่ะพี่ป๊อป
อ่ะโอเคนะเราพูดถึงการกลับตัวนะครับทฤษฎีดาวเนี่ยนะครับในข้อ6เขาบอกไว้ว่าเทรนด์จะอยู่กับเราจนกว่าจะมีสัญญาณบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเทรนด์นั้นสิ้นสุดแล้วนั่นก็เป็นเรื่องที่ว่าด้วยการเคลื่อนที่ของราคาในลักษณะของทรงกลับตัวนะฮะทรงกลับตัวอันนี้เป็น
อืม
คำทั่วไปไม่ใช่ราชาศัพท์นะจ๊ะทรงกลับตัว <laughs> อ่ะโอเคเรามาดูนะครับว่าอย่างการเริ่มต้นของขาขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการกลับตัวของขาลงนะอ้าวลงเด้งลงเด้งถอยยกนะฮะเราเห็นการ ใช้พี่ใช้คำว่ายกตูดนะคนอื่นเขาใช้ higher low นะอันนี้คือ
อืม
low อันนี้ higher low เพราะว่าถามว่าทำไมถึงต้องใช้คำว่ายกตูดเพราะมันมียกหัวยกตูดหัวเตี้ยตูดเตี้ยมันมี higher low lower high lower high อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราจะสับสนกันก็ใช้เป็นยกหัวยกตูดแล้วกันนะครับเราเห็นการยกตูดครั้งแรกนะครับตีเส้นที่หัวไว้เลยตีเส้นไว้ปุ๊บ
อืม อืม
นะอันนี้ตูดเดิมอันนี้ตูดใหม่นะตีเส้นที่หัวเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาทำ new high ทะลุ high เดิมขึ้นไปได้ เราเรียกว่ายกหัวนะครับตรงนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของการกลับตัวดังนั้นทรงกลับตัวจากลงเป็นขึ้นเนี่ย ให้เราจำภาพนี้ครับลงเด้งลงเด้งยกตูด
อืม
ตีเส้นนี้ไว้นะครับทะลุขึ้นมานี่ก็คือกลับตัวจากลงเป็นขึ้นอันนี้ท่า basic เลยนะครับตามทฤษฎีดาวจริงๆมันมีหลายท่านะครับถ้ากลับตัวจากขึ้นเป็นลงเราก็จะเห็นว่าเขาขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นยกหัวยกตูดไปเรื่อยๆนะฮะยกหัวยกตูดไปเรื่อยๆจากนั้นลงมาเด้งทำ
ค่ะ
lower high หรือทำหัวเตี้ย เมื่อเห็นการทำหัวเตี้ยให้ตีเส้นที่ตูดไว้ครับตีเส้นที่ตูดไว้ราคาทะลุตรงนี้มาเมื่อไหร่นั่นแปลว่าเป็นการจบขาขึ้นและจะเป็นจุดเริ่มต้นของขาลงดังนั้นอ่ะภาพที่2ของทรงกลับตัวก็คือเปลี่ยนจากขึ้นเป็นลงก็เป็นทรงแบบนี้เนาะเป็นทรงแบบนี้จำไว้ให้ดีนะครับเปลี่ยนจากขึ้นเป็นลง
อืม อืม อืม
นะครับอ่ะเห็นภาพที่1โหลดของได้แล้วเห็นภาพที่2กำไรหรือไม่กำไรอยู่ก็ควรจะหนีไม่ใช่ถัวนะครับ
อืม
นะอันนี้ทรงกลับตัวนะครับตามทฤษฎีดาวเลยนะครับ
ค่ะ
เทรนด์จะอยู่กับเรา
อันเนี้ยเป็นทฤษฎีที่จำแล้วใช้ได้ตลอด
ค่ะ
ใช้ได้จนถึงทุกวันนี้เลยจ้ะ
อืม
นะครับนะเทรนด์จะอยู่กับเราจนกว่าจะมีสัญญาณบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเทรนด์นั้นสิ้นสุดแล้วนะครับ
อืม
ทีนี้เวลาเราพูดถึงกลับตัวเนี่ยโอ้โหเราก็จะได้รับคำถามนะฮะทุกวันเลยว่ากลับตัวยังกลับตัวยังกลับตัวยังนะฮะเรามาดูว่าถ้าเราจะเอาเทคนิคมาจับการกลับตัวเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ระดับนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือเราอาจจะเริ่มจาก candlestick pattern มองหา reversal candlestick pattern นะครับ reversal candlestick pattern นั้นจะบ่งบอกถึงการกลับตัวของราคานะการกลับตัวของราคาเดี๋ยวไปดูกันว่าการกลับตัวของราคาเป็นยังไง
อืม
แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ตั้ง
ค่ะ
alert ทองไว้
โห
<laughs> ทองกลับตัว <laughs> ทองกลับตัวนะฮะแต่ตลาดบ้านเรายังปิดอยู่นะฮะ
<laughs>
ดีดแรงเลยนะครับอ่ะโอเคนะการกลับตัวของราคานะตรงเนี้ยคือมันจะเปลี่ยนจากขึ้นเป็นพักเปลี่ยนจาก พักเป็นขึ้นต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะหรือการเปลี่ยนแนวโน้ม reversal price pattern
อืม
ทีนี้ต้องมาถามตัวเองว่าเราต้องการการกลับตัวของราคาหรือการกลับตัวของแนวโน้มเพราะการกลับตัวของราคานั้นเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับ
อืม
เราไปดูจาก candlestick pattern นะก็สรุปรวมๆเอาพวก candlestick pattern ที่เป็นลักษณะของทรงกลับตัวต่างๆมาให้ดูกันนะครับอย่างภาพแรก bullish engulfing bullish engulfing เราก็จะเห็นการลงมาก่อนนะฮะลงมาและดีดกลับขึ้นไปทำ high นะครับของแท่งเทียนเนาะเหนือ high เมื่อวานนี้
อืม
อันนี้แค่2แท่งบอกได้ว่าไอ้ที่ลงมาเนี่ยมันดีดกลับขึ้นไปได้นะครับนะเรามองง่ายๆว่าถ้าแดงมันคือ supply เขียวคือ demand
อืม
นะครับอันนี้คือ bullish engulfing ทิ้งลงมานะฮะเป็น supply และดีดกลับขึ้นไปเป็น demand นะฮะเป็น supply และเป็น demand demand เอาชนะ supply ได้นะครับนั่นแปลว่าถ้าเราเห็น2แท่งนี้แปลว่า ราคาถ้าสมมติมันลงมา test แนวรับ ราคามันจะกลับขึ้นไปได้ แต่เป็นการกลับด้านของราคาเท่านั้น ยังไม่ใช่การกลับด้านของเทรนนะครับ
อือหือ
มันทำให้ระยะหวังผลของเราเนี่ย เราสามารถจะเดาแท่งถัดไปได้ว่าเห็นทรงแบบนี้ demand กลับเข้ามาแบบนี้ แท่งถัดไปก็น่าจะเป็นแท่งเขียว
ค่ะ
นะครับ เป็นแท่งเขียวอ่ะ มาดู bearish engulfing บ้าง bearish engulfing นั้นมักจะเกิดที่แนวต้านนะครับ มักจะเกิดที่แนวต้าน ราคาขึ้นไปชนแนวต้าน จากนั้นก็มีแรงขายสวนกลับลงมา
อื
สวนกลับลงมา
ม
เดาแท่งถัดไปได้ไหมครับ ถ้าเป็น bearish engulfing เดาแท่งถัด
ก็จะเป็นแดง
แดง
ไปได้ไหมว่ามันจะเขียวหรือแดง
น่าจะเป็นแดงค่ะ
น่าจะแดงถูกไหมเพราะลากขึ้นไปชนแนวต้านปึ้งโดนขายใส่
อืม
โดนขายใส่นะครับ เราก็เดาแท่งถัดไปได้ว่าแท่งถัดไปน่าจะ แดง
อืม
นะครับ น่าจะแดง เราจะเห็นว่าพวก pattern เหล่านี้ครับ มันจะทำให้เราคาดเดาแท่งถัดไปได้เพียง 1 แท่งนะ
อืม
ครับ
อืม
ถ้าให้เดา 2 แท่งได้มั้ยก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าแท่งแรกต้องเกิดก่อนถึงจะเดาแท่งถัดไปได้ถูกปะ
อืม
นั่นแปลว่าการเทรดด้วย candlestick pattern หรือการกลับตัวด้วย candlestick pattern เนี่ย มันจะคาดเดาระยะหวังผลแค่ 1 แท่งเทียนหรือ 2 แท่งเทียนไม่เกินนี้นะจ๊ะ แต่สุดยอดปรารถนาของเราเราอยากให้แบบเทรนด์มันกลับตัวนะครับ เห็นไหมการกลับตัวในระดับแท่งเทียนมีผลทำให้ราคากลับทิศจาก ขึ้นเป็นพักจากพักเป็นขึ้นต่อ นั่นแปลว่าไอ้เรื่องการกลับตัวของแท่งเทียนนั้น ถ้าเราวาดภาพขึ้นพักขึ้น พักขึ้นถอยเด้งถอยนะครับ การกลับตัวของแท่งเทียนนั้นมักจะเกิดตรงไหน มักจะเกิดตรง นี้ ตรงนี้ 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 และตรงนี้
อืม
นึกออกไหม แต่ถ้าจะให้ดีเวลาเราซื้อหุ้น
ค่ะ
เราอยากเข้าซื้อที่ตรงแถวแถวกลับตัวแถวนี้นะครับ แล้วเราอยากจะขายตอนที่เขากลับตัวลงนะฮะ กลับตัวลงหรือขายตามแถวแถวยอดพวกนี้มากกว่านะครับ ดังนั้นเราก็ควรจะต้องไปหากินกับอะไรฮะ ไปหากินกับการกลับตัวในระดับ
แนวโน้ม
การเปลี่ยนแนวโน้มหรือเปลี่ยน
อืม
price pattern ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเราอยากได้ต้นเทรนด์เราอยากได้ทรงกลับตัวที่เป็นการเปลี่ยนแนวโน้มจริงๆ ให้ศึกษาเรื่องของ reversal price pattern จ้ะ
อื
ค่ะ
นะ
ม
ซึ่ง reversal price pattern ก็แบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรก reversal pattern เกิดที่ปลายเทรนนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือ continuous pattern เกิดกลางเทรนมาดูพวกเกิดปลายเทรนก่อนนะครับ เกิดปลายเทรนก็จะเป็นลักษณะพวก double top แบบนี้ครับ ขึ้นพักขึ้นพักขึ้นนะครับนะ อันนี้ปลายขาขึ้นต้นขาลงเนาะ แต่ณชั่วโมงนี้เราอยากได้อะไร เราอยากได้การกลับตัวแบบ นะฮะ W shape เปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้น
อืม
นะครับเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้น
อืม
ซึ่งพวกนี้เราต้องหา pattern อะไรบ้างมาดูเนาะนะฮะ อ่ะไปเร็วนิดนึงนะครับ Double Bottom เราอยากหานะครับ ลงมายืนเป็นตัว W ง่ายๆ
อือหือ
นะครับเป็นตัว W ย่ำแนวรับนะครับ ย่ำแนวรับสร้างแนวรับแล้วทะลุกลับขึ้นไปได้นะครับนะหรืออ่ะ Triple Bottom อันนี้ 3 ตูดนะ Triple Bottom ก็คือย่ำแนวรับสร้างแนวรับไม่หลุดและดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะ
หรือพวก Head and Shoulder Inward Head and Shoulder เราอยากได้ทรงแบบนี้ ทีนี้ถ้าเรามาเฝ้ามองในตลาดณตอนนี้ถามว่าอะไรบ้างนะเอาง่ายๆก่อน SET เนี่ย SET นะฮะมีตรงไหนที่เป็นทรงกลับตัวให้เราเห็นมาตามที่บอก ทรงกลับตัวในระดับเทรนด์ ในระดับการเปลี่ยนแนวโน้มเรายังไม่เห็นเลยเนาะ
ยังไม่เห็นใน3 time frame นี้เลย
ก่อนหน้านั้นเนี่ย 3 time frame ยังไม่เห็นเลยก่อนหน้านั้นเนี่ยใน time frame 60 นาทีเราเริ่มมีหวังเนาะเริ่มมีหวังเริ่มมีเห็นแบบการตรงนี้จะยกตูดไหมถ้ายกตูดแล้วทะลุขึ้นไปได้สวยเลยนี่เป็นทรงกลับตัวเลยแต่เอาเข้าจริงๆปุ๊บ
ค่ะ
ไม่ได้
แหม ไม่ยอมขึ้นทางนี้เลือกทางลงนะฮะเลือกทางลงดังนั้นก็ต้องลุ้นทรงกลับตัวรอบถัดไปนะครับแต่อย่างที่คุณจอยคุณแนนบอกว่าในชั่วโมงสุดท้ายนั้นนะครับขอไปกระโดดไปดู
อืม
SET 50เนาะในชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยเราจะเห็น การ reversal ในระดับ candlestick ไม่ใช่ชั่วโมงสุดท้ายตั้งแต่ชั่วโมงแรกแหละนะครับเปิด gap กระโดดขึ้นมาปุ๊บกระโดดลงมาปุ๊บแล้วก็
อืม
ดีดกลับขึ้นไปยกขึ้นไปในระดับ candlestick pattern ในชั่วโมงสุดท้ายนะครับแต่ภาพนี้มันจะไปชัดใน time frame 15 นาทีเนาะ
อืม
นะฮะ15 นาที
อือหือ
นั่นแสดงว่าเอ้ย15 นาทีมียกตูดขึ้นไปนะยกตูดขึ้นไปยกตูดขึ้นไปถ้าวันนี้เนี่ยนะครับ SET 50ขึ้นไปยืนเหนือ100 800เอาเซสัก812แล้วกัน812ได้อันเนี้ยมันก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นการกลับตัวแต่อย่าลืมว่านี่คือ time frame 15 นาที
อือหือ
เป็นการกลับตัวระยะสั้นสั้นถูกไหม
ค่ะ
แต่ก็ดีกว่าไม่กลับนะดีกว่าไม่กลับ นะดีกว่าไม่กลับ
อือหือ
ขอให้ได้หายใจหายคอบ้างดังนั้นนะฮะนักลงทุนครับเวลาเราดูหุ้นดูอะไรต่างๆเราพยายามมองหาทรงกลับตัวนะครับ สัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะฮะเราพูดถึง น่าจะหุ้นตัวหนึ่งอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ย มิ้นนะมิ้นนะครับเราบอกว่าเอ้ยเราเอ๊ะตั้งแต่แถวแถวนี้เนาะตั้งแต่แถวแถวนี้เราก็จะเห็นลักษณะของการกลับตัวเป็น
อ่า
W shape เห็นไหม
ค่ะ
W shape เล็กๆแล้วก็ดีดขึ้นไปเนี่ยครับกลับจากลงเป็น ขึ้น
ขึ้นอืม
และตอนนี้ก็โอ้โห MACD อ้าปากเชิดชูชันมาก
อืม
volume แถวแถวนี้ดู volume support ด้วยนะครับการกลับตัวต้องมี demand กลับเข้ามาเนาะ
ค่ะ
volume support มากนะครับหรืออย่างอีกตัวหนึ่งแหมตัว
อืม
M เหมือนกันนะฮะแต่ M มงคลอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยถามว่ากลับตัวในระดับ pattern หรือกลับตัวในระดับแท่งเทียนนะตอนนี้
ในแท่งเทียน
ก็ต้องตอบว่า
อืม
ระดับแท่งเทียนก่อนเพราะเราจะ
อืม
อืม
เห็น2แท่งนี้เดี๋ยวซูมชัดๆนะเราเห็น2แท่งนี้ที่ สู้กันแรงขายมาปุ๊บแรงซื้อกลับไปซื้ออัพนะฮะ 3-4 แท่งเนี่ยครับมันบอกว่าเอ้ยอยากจะวกกลับแล้วแล้วก็ volume ก็กลับเข้ามาสนับสนุนนะครับดังนั้นตรงนี้ก็คือกลับตัวในระดับแท่งเทียนเนาะมีผลทำให้ราคากลับด้านแต่ถ้าเราไปส่องใน
ค่ะ
time frame 60 นาที เราก็จะเห็น pattern การกลับตัวใน time frame 60 นาที
อืม
อืม
เห็นไหมกลับตัวในระดับแท่งเทียนใน time frame day ไปดูรายละเอียดปุ๊บอ๋อนี่ มันเป็น pattern กลับตัวใน time frame 60 นาที
อืม
นั่นแปลว่า time frame 60 นาทีเราสามารถจะเล่นรอบ สั้นๆรอบกลางนะรอบสั้นได้1รอบ
ค่ะ
ค่ะ
อืมโอเค
เราก็มองหาโอกาสแบบนี้ครับ
เออ
แต่ถ้าสมมุติเรายังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวใดๆนะครับ เราคิดว่าตรงเนี้ยซื้อตรงเนี้ยโอ้ซื้อด้วยเหตุผลว่าซื้อตรงนี้เพราะมันลงมาเยอะแล้วคำว่าลงมาเยอะแล้วไม่ใช่สัญญาณซื้อ เพราะลงเยอะแล้วมันลงเยอะกว่าได้
อ่
อืม
นะครับ
า
จนกว่าคุณจะเห็นประจักษ์ด้วยสายตาว่าอ๋อ pattern กลับตัว
ค่ะ
มันกลับตัวแล้วกลับตัวใน time frame ไหนกลับตัวใน time frame ใหญ่ก็คือโอเคมันก็กลับตัวในระยะยาวกลับตัวใน
อืม
time frame เล็ก ก็คือกลับตัวในระยะสั้น
โอเคค่ะ
ประมาณนี้เลยครับ
ได้ค่ะขอพี่ป๊อปวันนี้ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ใครอยากจะดูแล้วก็ดูไม่ทันเนี่ยสามารถไปย้อนดูได้นะคะเป็นประจำทุกวันอังคารเป็นของโค้ชพี่ป๊อปนะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่ป๊อป
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
บอก